ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีโอกาสได้พาพี่น้องจากจังหวัดพะเยานะครับ ตำบลศรีถ้อยนะครับอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาได้มาท่องเที่ยวในบริเวณจังหวัดน่านนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้พาพี่น้องของเรานะผู้สูงอายุ ตำตำบลศรีถ้อยมาขึ้นรถรางนะครับ ไปเยี่ยมชมบริเวณ ต่างๆในจังหวัดน่านของเรานะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านพ่อเรืออากาศ
เรือ ตี
เรืออากาศตรีอะไรนะพ่อ
เรืออากาศตรีธีระแสงเงิน
ครับเป็นผู้บรรยายนะครับ
บนบนรถรางของชุมชนบ้านเมือง
บนราง ครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะเชิญท่านนะบรรยายเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับตอนนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ
<laughs> ครับเมืองน่านนะครับชื่อเดิมชื่อเมืองนันทบุรีนะครับ เพราะสถานที่ตั้งเมืองขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับนะครับเจ้าหลวงภูคา ได้ตั้งเมืองขึ้นครั้งแรกขึ้นที่ ตำบลยมอำเภอท่าวังผานะครับที่ตรงนั้นเป็นที่อยู่ของฤาษีที่มีชื่อว่านันทะเลยตั้งชื่อนันทบุรีตามชื่อที่ฤาษีอยู่นะครับนะครับเจ้าหลวงภูคานี่มีบุตรบุญธรรมอยู่สองคนคือขุนนุ่นกับขุนฟองขุนนุ่นนี่ให้ไปครองเมืองจันทบุรี อ้าวใครใครความความความจำเมืองเมืองจันทบุรีปัจจุบันชื่อเมืองอะไร ผมบอกไปตั้งหลายเที่ยวเมื่อกี้นี้ <laughs> นะครับ ขุนนุ่นนะครับให้ไปครองเมืองจันทบุรีปัจจุบันคือเมืองมรดกโลกอยู่ที่สปป.ลาวมีชื่อว่าหลวงพระบางนะครับเมื่อก่อนหลวงพระบางเป็นอาณาเขตของเมืองน่านนะครับแต่เรามาเสียให้ ฝรั่งเศสเสียให้ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับเราจะเสียเมืองไปเยอะเลยนะครับส่วนขุนฟองนะครับขุนฟองให้ครองเมืองวรนคร อำเภอ ปัวในปัจจุบันนะครับนะครับ ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะครับ พญาการเมืองได้ส่งนะครับช่างหรือสลาเนี่ยไปสร้างวัดขึ้นที่วัดหลวงอภัยนะครับเมืองสุโขทัยเมื่อตอนขากลับนะครับ พระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับได้ทรงมอบพระพิมพ์เงินยี่สิบพระพิมพ์ทองยี่สิบพระชินธาตุอีกเจ็ดองค์นะครับให้ ให้มากับ นะครับให้มาที่เมือง ปัวนะครับหรือเมืองวรนคร เมื่อ นะครับเมื่อนำ